สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม อิคคิวนะครับกับช่อง Ikq LeBron FamilyFun นะครับวันนี้อยู่กับผม อิคคิวคนเดิมนะครับแล้ววันนี้นะเราอยู่กับเบลอดคู่ใจอีกแล้วนะทุกคนคลิปนี้ต้องบอกก่อนนะทุกคนมันอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะผมเนี่ยต้องทำทุกอย่างเลยนะเพราะว่าป๊าป๊าเนี่ยเขาไม่ค่อยสบายก็เลยต้องไปนอนแยกห้องอยู่ข้างบนแล้วนะครับแล้วก็ คลิปนี้ผมก็อาจจะต้องทำเองรวมถึงตัดต่อด้วยอะไรด้วยนะทุกคนเพราะเดี๋ยวคลิปนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยดีนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนเพราะผมอยู่กับบอร์ดนี้แล้วผมต้องพูดว่าบอร์ดคู่ใจเพราะว่าต้นเหตุนะครับก็คือเลบอนเนี่ยเขาเนี่ยไม่เล่นบอร์ดซิกซิกเลยเขาก็เลยแบบไปเล่น geele ใช่ไหมแต่ geele เขาก็แบบแปลกๆไงแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็มาแย่งผมเล่นนะครับทุกคนก็คือบอร์ดที่เลบอนเล่นตอนนี้คือ บอร์ดเพนนีนะทุกคนนี่คือเลบอนเนี่ยเขาจะเล่นบอร์ดเพนนีตลอดเลยนะคือตอนนี้คือเขากลายเป็นเจ้าของบอร์ดเพนนีแล้วก็ แต่ว่าไม่เป็นไรนะผมก็เลยเนี่ยต้องเสียสละเพนนีอันเก่าแล้วก็ได้ซิตี้ซิกอันใหม่มานะทุกคน ก็อย่างนี้นะแต่ตอนนี้มันเป็นของผมแล้วใช่ไหมผมก็เลยจะมาแต่งมันนะทุกคนช่วงนี้ผมฝึก snap อยู่นี่ทุกคนเห็นไหมนี่คือล้อ snap นะครับนี่จาก อะไรนะ จากอะไรวะ
A few moments later.
โอ้นี่คือล้อ K8 นะครับทุกคนนี่เป็นล้อของแบรนด์ไทยนะครับทุกคนอันนี้ก็เขาไม่ได้จ่ายอะไรผมนะ ความใหญ่ต้องบอกก่อนนะครับแค่65นะครับไม่ใช่70 65ความแข็งอันนี้ก็คือ83ส่วนอันนี้ก็คือ86นะครับทุกคนโอเคแค่นี้แหละและอย่างต่อไปก็คือ ผมจะมาเปลี่ยน bushing เลยนี่ bushing ที่ผมจะเปลี่ยน เน่อันนี้คือ bushing รุ่นเวนอมนะครับทุกคนบอกเลย bushing รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยเลี้ยวฟ้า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 นี่มาดูกันมันเลี้ยวดียังไง เพราะอันนี้นะครับทุกคนคือมันจะเป็น bushing ที่แบบเป็นโคนกับโคนเลยนะครับทุกคนนี่กล้องโฟกัสไหมวะเนี่ยอันนี้จะเป็น bushing โคนกับโคนเลยนะครับทุกคนก็คือปกติเนี่ยมันจะเป็น bushing ที่แบบเป็นโคนกับบาเรลใช่ไหมแต่นี้จะเป็นโคนกับโคนนะทุกคนมันก็เลยจะแตกต่างกันแล้วโคนกับโคนเนี่ยมันไม่ดีเลยกันแบบมันจะเลี้ยวฟ้าฟ้าฟ้าอะไรได้ดีนะทุกคนแล้วแบบหลายคนอาจจะงงว่าเอ้าแล้วมันต่างกันยังไงหรือแบบว่าแล้วมันใช้ด้วยกันได้ไหมมันก็แบบจริงๆมันก็ใช้อันไหนก็ได้แต่อันนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความแบบทำให้เราเลี้ยวแคบหรืออะไรได้ดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับทุกคนไปแกะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น ล้อของเรานะครับจะความใหญ่เนี่ยมันจะเล็กลงนะเพราะว่ามันจะแค่65นะอันนี้ผมก็จะอาจจะย้ำนิดนึงโอเคอย่างแรกก็คือ skate tool นะครับทุกคนคู่ใจมาเริ่มการเปลี่ยนได้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมก็ทำคนเดียวจริงๆนะทุกคนก็คือผมก็ตั้งกล้องแล้วก็นั่งทำอยู่ตรงนี้นี่แหละนั่งทำอย่างเงาง่อยนะครับ โอเคแล้วเราก็ทำการถอดอีกข้างนะทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยวทวนเข็ม เรา ห้ามลืมนะทุกคนคือถ้าเราหมุนทวนเข็มก็คือเอาออกถ้าหมุนตามเข็มก็คือเอาเข้าให้มันแน่นขึ้นครับแค่นั้นแหละ นี่ จิ๊บไม่มีอะไรนะ โอเคนี่ก็ติดแน่นอยู่เหมือนเดิมโอเคนะทุกคนเสร็จแล้ว จิ๊บหลังจากนั้นเราก็ใส่ล้อได้เลยนะทุกคนโอเค เริ่มการใส่ล้อ ชึบเดี๋ยวเกือบใส่ล้ออันเดิม ปึ๊บ ได้แล้วแล้วเราก็ปิดไปเลย
อย่าลืมนะทุกคนอันนี้คือผมจะการที่เราคนเนี่ยใช้ล้อใช้ล้อที่อ่อนกว่าที่ความแข็งร้อยกว่านะทุกคนใช้ล้อความแข็งร้อยกว่าเนี่ยอยู่ข้างหน้าทุกคนคือถ้าเราความแข็งร้อยกว่าอยู่ข้างหน้าแต่ว่าผมไม่ได้ความแข็งเหมือนกันก็ติดล้อเลยนะตอนแรกผมจะล้อเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะเราต้องไม่ดีนะทุกคนนี่ย้ำเตือนนะทุกคน
เคเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเห็นนะครับก็คือเขาเนี่ยจะใช้ล้อที่เป็นล้ออ่อนเนี่ยจะไว้ล้อแข็งจะอยู่ข้างหลังตลอดนะที่ผมเห็นส่วนใหญ่นะผมก็เลยแบบคิดว่าแบบนั้นเนี่ยมันน่าจะแบบอาจจะดีกว่าหรืออะไรแต่นี้ผมไม่ได้นี่นะอยู่ที่ความชอบแต่ละคนแต่ผมชอบอย่างนี้ผมก็เลยแบบจำประมาณนี้นะทุกคนก็คือยิ่งความแข็งเนี่ยน้อยกว่าเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบ snap เสียงมันอาจจะเบาขึ้นหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าแบบความแข็งมันแบบมากขึ้นมากขึ้นนะทุกคนมันก็ สามารถทำให้การ snap ของเราเนี่ยเสียงดังลั่นบ้านนะครับทุกคนนี่หลายคนก็จะอาจจะแบบหนวกหูนะแต่แบบมันเท่นะทุกคนเวลาเรา snap ได้เราก็อ้ามอ้ามอ้ามนี้นะทุกคนแล้วตอนนี้พ่อผมก็ snap ติดทุกดอกเลยเพราะว่าลุงป๊อปเพิ่งสอนไป โอเคทุกคนผมว่าคืนนี้ก็แบบไม่ได้ขันล้อออกอะมัวแต่คุย ต้องรีบขันออกซะแล้ว คนเนี่ยที่ใครที่ชอบเปลี่ยนล้อเนี่ยต้องระวังนะทุกคนแล้วก็จะอายหน่อยเพราะเดี๋ยวล้อ ไม่ใช่ อะไรของผมวะเนี่ยเอ้ยอยู่คนเดียวแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองทุกคน เนี่ยเวลาเราหมุน คือเวลาเราซื้อบอร์ดมาเราก็แบบอาจจะต้องแบบมีการหมุนล้อให้อ่อนเพลียไม่ใช่หมุนล้อให้มันแบบมีพื้นที่และให้มันดังแกรกแก๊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 กนี้ อะไรมานี้นะทุกคน อะไรเงี้ยนะครับผมก็ทำให้ทุกคนดูเลยก็เลยกันแบบนั้นแหละ
เก็บ มีคนเสียก็เก็บล้อแล้วใส่เลยตอนนี้ก็เดี๋ยวน้ำทำหัวเราะไหนแล้วก็จะ นี่ครับตอนนี้เราก็การเสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็
ว้าวเสร็จแล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็หมุนล้อเสร็จสี่ล้อแล้วอู้สี่ล้อแล้วหมุนเสร็จแล้ว อ่ะ นี่ฮะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะทุกคนเราจะมา เจ็บเราจะมาเปลี่ยน bushing ของเวนัมนะครับทุกคน ดีมาก ก็คืออันนี้เดี๋ยวผมจะมา นอนลงนะครับทุกคนดูแป๊บว่ากล้องเห็นไหม ฮะ เห็นอยู่แล้วนะทุกคน ปึ๊บ โฟกัสไหมโฟกัสไหม โอเคนะครับทุกคนแค่นี้แหละไปผมไปกัน จิ๊บจิ๊บ นี่นะครับทุกคนโอเคอย่างแรกก็คือผมจะเอา bushing เวนัมออกมาอู้ อุ้ยกระเด็นกระเด็นอุ้ยของดีนะเนี่ยอุ้ยของดีกระเด็นไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย เปิดเท่ไปหน่อยทุกคนต้องหาใหม่
A few moments later.
อย่างแรกเดี๋ยวผมจะขันออกมาให้ทุกคนดูเลยก็แล้วกัน ฟึบ ชึบ ชึบ นี่ นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผ้าเขียว ผ้าเดิมของเรานะครับนี่ ฟึบเพราะว่าผมเนี่ยกับป๊าป๊าเนี่ยจะใช้ผ้า จะไม่ได้ใช้ผ้าอันเดียวกันนะครับทุกคน
เอาเองตามแล้วป๊า อันนี้ก็คือเราต้องว่า
นี่นะทุกคนตอนนี้ผมก็ถอดทั้งสองข้างได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแล้วผมก็บอกก่อนเลยนะทุกคนผมย้ำอีกรอบว่าผมเนี่ยคลิปนี้ผมจะตัดต่อเองนะทุกคนมันอาจจะแบบเป็นสไตล์ของผมมันอาจจะแบบแปลกๆนะครับทุกคนมันอาจจะไม่เหมือนคลิปแรกๆนะครับทุกคนเพราะคลิปนั้นป๊าเป็นคนตัดต่อคลิปนี้ผมก็เลยตัดต่อเองนะครับผมก็เลยแบบ เพราะเมื่อก่อนผมจะเป็นคนตัดต่อแบบพวกคลิปสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอาจจะแบบคนละแนวนะครับทุกคนมันก็จะเป็นแนวแบบตลกปกฮานะแนวผมมันอาจจะแบบ แปลกๆไปหน่อยนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันคือสไตล์ของนี่ ปึ๊บ ใส่เข้าไป แนบใส่นี้เดียว ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เลยเดี๋ยวแล้วเราก็ทำการ อัดจา ปึ๊บเราก็ไม่ต้องอัดเยอะมากนะทุกคนเราก็จะอัดไปนิดนึงนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็อัดไปอีกรอบนี่นะทุกคน แค่นี้เราก็หันไป ปึ๊บ ใส่ไม่ได้ ใส่ได้แล้ว ใส่ยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน นี่นะครับเสร็จแล้วแบบนี้หนึ่งข้างแล้วก็ อีกข้างหนึ่ง นะครับทุกคนอย่าลืมเช็ดทักก่อนนะครับทุกคนนี่คือคำเตือนผมเช็ดไปแล้วแหละ นี่นะครับเราก็ไม่ต้องทาเยอะมากนะครับทุกคนไม่ต้องทาเยอะมากแล้วเยิ้มด้วยนะแบบเอาแบบไม่ต้องเยิ้ม โอเค เสร็จแล้วนะทุกคนก็จะเลี้ยวแบบต๊อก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 อย่างนี้นะครับโอเคนะทุกคนเราก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมา ทำต่อเลยนะครับ ทำการเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างแล้วก็หมุนกลับนะครับทุกคนให้มันแบบแข็งๆจริงๆให้มันตึงมือนะครับทุกคนอยู่ที่แต่ละคนความชอบนะทุกคนว่าชอบเล่นแบบไหนนะครับแต่เดี๋ยวนี้คือเล่นไปเล่นมาเนี่ยผมก็ชอบเล่นแบบแข็งๆนะครับผมก็จะปรับให้มันแข็งๆนิดนึง จึ๊กจึ๊ก งับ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 บอกเลยทุกคนเลบอนเนี่ยถ้าผมให้เขาลองเล่นอีกรอบเขาติดใจทุกคน นี่ โอเค ข้างต่อไปนะทุกคนเสร็จแล้วหนึ่งข้างนี่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเวลาเราวางนะครับเราควรวางแบบนี้กับพักมันนะครับคือเราจะวางคว่ำกับคว่ำแบบนี้นะทุกคนเราไม่ควรวางแบบนี้นะเนี่ยถ้าวางแบบนี้คือผิดนะครับทุกคนก็คือแค่คิดว่าวางให้มันแบบว่าต่อกันได้แล้วมันแบบไปจบสวยงามแบบนี้นะครับทุกคนโอเคแค่นี้แหละหลังจากนั้นเราก็จะมา อ่ะจะลองพีกัน โอเคนะทุกคนหลังจากนั้นเรานะครับก็ทำการ นี่ผมไม่ได้โยนผมโยน เราก็ทำการใส่กลับไปเลยนะทุกคนต้องร่าเริงหน่อยนี่คือช่อง Ikq LeBron FamilyFun ไม่ใช่ ช่องที่เราจะมานั่งเงียบนะครับทุกคนนี่คือช่องแห่งความร่าเริงนี่เพราะว่าเลบอนเขาก็ตัดต่อนะทุกคนเนี่ยเขาตัดต่ออยู่ผมไม่รู้ในกล้องได้ยินไหมเลบอนเขาจะพูดเทพเจ้าแห่งความร่าเริงนี่ โอเคนะทุกคนผมไม่รู้ว่าคลิปนั้นมันจะได้ลงหรือเปล่านะแต่แบบมันก็จะฮาๆนิดนึงโอเคนะทุกคนแล้วเราก็ทำการ หมุนนะทุกคนคือ ตอนนี้คือผมเริ่มชำนาญแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าคำตอบมันก็คือ คำตอบคืออะไรดีเพราะว่าผมรู้สึกแบบเล่นมุกมากเกินไปนะทุกคนเพราะว่าคำตอบนะครับก็คือถ้าเราเล่นทำเก่งแล้วเนี่ยเราก็ทำได้แค่แป๊บเดียวนะครับทุกคนจริงๆเนี่ยผมก็สามารถทำได้ไวเหมือนกันนะแต่แบบว่าอันนี้ผมก็แบบจะต้องมาอธิบายให้ทุกคนได้รู้ด้วยนะครับทุกคนเพราะผมเนี่ยทำเพื่อคนดูเลยนะทุกคนผมอยากแบ่งปันเพื่อนๆที่เอาไปทำเองเนี่ย ผมก็จะบอกเพื่อนๆนะทุกคนและเพื่อนๆก็จะรู้นะครับแล้วเพื่อนๆก็ต้อง ช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Ikq LeBron FamilyFun ด้วยนะครับอุ้ย วิววิววิว นี่แล้วเขามีสติ๊กเกอร์ให้เราด้วยก็จะมาแปะกันเลย เฮ้ย ฟึบ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่ก็คือการ แต่งบอร์ดผมนะครับทุกคนนี่คือบอร์ดหน้าใหม่ของผม บอร์ดของดีนะแต่เลอะไปหน่อยเดี๋ยวจะต้องไปเช็ดด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Ikq LeBron FamilyFun นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอีรัชมาอย่าง Ikq LeBron FamilyFun ตอนนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ See you.